ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับการผจญภัยต่างโลกของลามาริสและเวดาร่าและจากคลิปที่แล้วเวดาร่าเขาได้คืนอุดมสมบูรณ์ให้กับโลกใบนี้ป่าไม้ก็เป็นสีเขียวขจี หนองน้ำที่เคยเหือดแห้งตอนนี้น้ำกลับมาเต็มอีกครั้งโลกใบนี้ได้ถูกย้อนกลับไปก่อนที่วัฒนธรรมของโลกใบนี้จะได้เกิดขึ้นและพร้อมสำหรับสิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ได้เวดาร่าก็ทำออกมาได้ดีมากมันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆที่เขาได้เห็นมันกับตาตนเองริมูรุก็คิดอย่างนั้นเมื่อได้คิดดูแล้วริมูรุเขาก็จำได้ว่ามีการร้องเรียนมาจากลูเมนัสหลังจากมหาสงครามพื้นดินทะเลทรายได้กลายเป็นป่าไม้และเมืองต่างๆก็ถูกต้นไม้กลืนกินเข้าไปลูเมนัสได้ตำหนิเวดาร่าอย่างแรงเพราะว่าเขาได้ทำมากเกินไปอย่างไรก็ตาม ในตอนนั้นเวดาร่าเขาได้หนีไปก็เลยต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยตอนนี้ริมูรุก็ได้เห็นฉากนั้นอยู่ตรงหน้าเขาแล้วและได้เข้าใจคำบ่นของลูเมนัสมากขึ้นอีกหน่อยสรุปแล้วทั้งหมดก็เป็นความผิดของเวดาร่าริมูรุเขาก็คิดว่าไม่ควรตำหนิเวดาร่าสำหรับสิ่งนั้นริมูรุเขาก็จะต้องชดเชยค่าเสียหายที่ไร้สาระด้วยบอกตามตรงริมูรุก็ได้เริ่มโกรธเมื่อได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดก็เป็นความผิดพลาดของเวดาร่า เมื่อเร็วๆนี้ริมูรุก็รู้สึกว่าเวดาร่าได้ขาดความยับยั้งชั่งใจ แต่ริมูรุก็คิดว่าเวดาร่าก็ทำได้ดีที่สุดแล้วจริงๆและมันก็ช่วยไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้รับการตักเตือนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเขาได้ลืมมันไปปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นในตอนนั้นลามาริสจึงได้พูดว่าเอาละถึงตาฉันแล้ว Elemental Devil ลามาริสเธอได้ตะโกนอย่างมีชัยที่จะใช้พลังงานของเธอ เธอได้ยืมพลังงานของริโมรุไปมากกว่าเล็กน้อยและใช้มันเพื่อแปลงกายเป็นร่างของผู้ใหญ่ หญิงสาวสวยงามคนหนึ่งได้ปรากฏขึ้นมาแน่นอนว่าความจริงก็คือลามาริสเธอก็เป็นคนเดียวกับลามาริสที่น่าผิดหวังซึ่งมีหัวใจที่เป็นเหมือนกับเด็ก ในตอนนั้นริโมรุก็ตกตะลึงในความสวยงามของลามาริสเช่นกันและเสียงอันไพเราะของเธอมันได้ปลุกจิตวิญญาณที่หลับไหลอยู่ในโลกใบนี้ให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็โลกได้รับการอวยพรได้กลับคืนมาสู่ยุคทองของมันอีกครั้งดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่บนพื้นบรรยากาศได้กลายเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นและกลิ่นหอมหวานของดอกไม้จะได้โชยอยู่ในชั้นบรรยากาศมันได้กลายเป็นสวนสวรรค์สำหรับจิตวิญญาณที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของมนุษย์ด้วยวิธีนี้ผู้จิตวิญญาณก็จะไม่ถูกบังคับให้พัฒนาในสิ่งที่เป็นอันตราย ของขวัญจากธรรมชาติจะนำชีวิตใหม่ขึ้นมา มันค่อนข้างที่จะน่าประหลาดใจ ลามาเลก็เป็นราชินีแห่งจิตวิญญาณจริงๆ หากว่าเธอยังคงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะดูหมิ่นเธอ และมันก็แย่มาก ริมุรุก็ให้เธอยืมพลังงานของเขาไปเท่านั้น ริมุรุก็จะเอามันคืนทันทีที่เธอได้ทำงานเสร็จสิ้น แน่นอนว่าลามาเลจะบ่นเกี่ยวกับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน แต่มันก็จะไม่ดีสำหรับเธอที่จะมีพลังมากขนาดนี้ เมื่อเธอเองก็ยังไม่ได้เติบโตทางจิตใจ และมันก็จะเป็นประโยชน์เพื่อตัวของเธอเองด้วย และด้วยเช่นนั้น ดาวเคราะห์ดวงนี้จะได้เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เหล่าผู้คนก็จะสามารถอยู่ได้โดยปราศจากการขัดแย้งการแย่งชิงอาหารและน้ำ ตอนนี้ไม่น่าเป็นไปได้ที่เวดาร่าและลามาเลซึ่งหมกมุ่นอยู่กับงานของพวกเขา จะต้องได้รับการคุ้มครอง แต่ริมุรุก็ยังคงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเบเลต้า ริมุรุก็ได้หันกลับมาหามิเชล ซึ่งริมุรุได้เคยละเลยเธอไปก่อนหน้านี้ มิเชลและคนอื่นก็พูดอะไรไม่ออก ดวงตาของพวกเขาได้จับจ้องไปที่ฉากที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขา และต่อมาริโมรุจึงได้พูดว่าขอโทษที่ให้รอนะครับริโมรุได้พูดอย่างสุภาพ และมิเชลจึงได้หันมาหาริโมรุด้วยความแปลกใจ พอริโมรุเห็นปฏิกิริยาของมิเชลแล้วจึงได้คิดในใจว่าใช่ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอนะ มิเชลก็อาจจะรู้สึกโกรธที่เวลล่าและคนอื่นๆ ไร้สาระอย่างมากริโมรุก็สามารถมองเห็นอาคารขนาดยักษ์ที่อยู่ด้านหลังของพวกเขา ซึ่งมันมีควันลอยขึ้นมาจากชั้นบนสุด เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการกระทำของเวดาร่าด้วย มิเชลก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรอย่างที่เธอต้องการที่จะพูด แต่อย่างไรก็ตามริโมรุไม่มีอารมณ์ที่จะได้มาฟังมัน ริโมรุเขาก็สาบานว่าจะไม่ทำผิดพลาดแบบเดียวกันกับที่เขาได้ทำกับลูมินัสอีกครั้ง การที่จะรับคำร้องเรียนทุกอย่างจากคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเวดาร่านั้น เป็นเรื่องที่ชวนปวดหัวอย่างมาก ดังนั้นริวจึงได้ตัดสินใจที่จะให้พวกเขารู้ว่าตนเองต้องการอะไร และพูดอะไรก็ตามอยู่เพียงลำพังและริโมรุจึงได้พูดกับมิเชลว่า ฉันคิดว่าโลกใบนี้จะฟื้นคืนกลับมาในไม่ช้า หากว่าพวกเธอได้ทิ้งหน้าที่เอาไว้ให้กับสองคนนั้น ฉันก็หวังว่าพวกเธอจะสามารถให้อภัยกับพวกเขาสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำ และจากที่ริโมรุได้พูดไป ทุกคนรวมถึงมิเชลเองก็เริ่มส่ายหน้าได้แนวตั้ง ด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ท่าทางนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะมีความหมายที่เหมือนกัน ณ ที่แห่งนี้ ดังนั้นริโมรุก็คิดว่าพวกมิเชลเองก็อาจจะเห็นด้วยกับตนเอง ดังนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรระหว่างโลกของพวกริโมรุกับโลกใบนี้ ต่อมาก็เหลือหน้าที่เพียงแค่อย่างเดียว ด้วยเหตุนี้ริโมรุจึงได้พูดขึ้นมาอีกว่า นอกจากนี้ฉันมีข้อเสนอแนะ ถ้าพวกเธอไม่รังเกียจดูเหมือนว่า พวกเธอต้องการที่จะประหารชีวิตผู้ชายที่มีชื่อว่าฟุโดระคนนี้ใช่ไหม ในกรณีนี้ให้เขามากับฉันสิ ฉันจะลงโทษเขาเผื่อพวกนายเอง การลงโทษของริโมรุนั้นเขาตั้งใจที่จะส่งฟูดอระไปยังหน่วยวิจัยของลามาลิส ริโมรุก็สามารถคาดหวังความก้าวหน้าในเทคโนโลยีของพวกเขาได้ ซึ่งมันมากกว่าที่ริโมรุได้ขอเอาไว้ซะอีก เรือเหาะในโลกใบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถบินได้ในอากาศเช่นกัน ความเป็นไปได้ก็ไม่มีที่สิ้นสุด บางทีสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นการลงทุนของริโมรุก่อนที่มันจะผลิดอกออกผล และในระหว่างที่ริโมรุก็กำลังคิดอยู่นั้น มีผู้ชายคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า ได้โปรดรอสักครู่ครับ คุณช่วยลองพิจารณาการลงโทษของคุณฟูดอระอีกครั้ง ด้วยการลงโทษจากสวรรค์ด้วยเถิด ชายหนุ่มคนนี้ซึ่งเขามีชื่อว่าอัลวิน เขาได้พูดขณะที่คุกเข่าอยู่ต่อหน้าริโมรุและจากได้ฟังเช่นนั้นริโมรุก็คิดในใจว่า การลงโทษของพระเจ้าเหรอนั่นก็เป็นคำพูดที่เกินจริงนะ ริโมรุเขาก็ได้คิดอย่างนั้น แต่ดูจากปฏิกิริยาของพวกเขาแล้วดูเหมือนว่าคนอื่นๆ ก็จะกลัวตัวริโมรุอยู่เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเวดาร่าได้แสดงความสามารถของเขาในฐานะมังกรที่แท้จริงผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้คนอื่นๆจึงได้มองเห็นริโมรุอย่างชัดเจนเป็นเช่นเดียวกันกับเวดาร่า ดังนั้นริโมรุจึงได้พูดว่าไม่ไม่มันไม่ใช่แบบนั้น ริโมรุก็ยังพูดไม่จบในตอนนั้นจึงได้มีเสียงพูดขึ้นมาอีกว่า ท่านฟูดาระคือ ริโมรุได้พยายามที่จะอธิบาย แต่ว่าในตอนนั้นอาวินก็ได้พยายามที่จะพูดอย่างเร่าร้อนเพื่อที่จะช่วยฟูดาระและสิ่งที่มีอยู่เพียงแค่ยืนยันสิ่งที่ริโมรุเดาได้ไปแล้ว อามบายจักรพรรดิองค์ก่อนได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรง ดังนั้นฟูดาระจึงได้ทำหน้าที่แทนเขา ฟูดาระก็เคารพจักรพรรดิอามบาย และไม่ต้องการให้ชื่อเสียงของเขามัวหมอง ดังนั้น ฟูดาระจึงได้ตัดสินใจรับผิดชอบทั้งหมด มันเป็นปัญหาที่ซับซ้อน โลกกำลังจะตาย ทุกคนเองก็ควรจะตายไหม หรือว่าชนกลุ่มน้อยก็ควรจะอยู่รอดได้ เมื่อได้ถูกถามคำถามเหล่านี้คำตอบใดที่ถูกต้อง งานของผู้คนผู้ดูแลระบบของโลกก็คือต้องปกป้องเหล่าผู้คนของพวกเขา ถ้ามีคนบอกว่าถ้าคุณจะละทิ้งพลเมืองคุณก็ควรจะปลอดภัยเอาไว้ก่อน ปัญหาก็ต้องเกิดขึ้นกับรัฐบาลของคุณอย่างแน่นอน ก็จะกลายเป็นปัญหาตามมาในอนาคต ช่องว่างที่สะพานเชื่อมต่อไม่ได้ก็จะเกิดขึ้นระหว่างผู้ปกครองกับพลเมือง ในฐานะนักวิทยาศาสตร์จักรพรรดิอาร์มบายและฟูดอนลา พวกเขาไม่ลังเลเลยที่จะเลือกเส้นทางของผู้รอดชีวิตที่มีจำนวนน้อย มันเป็นเพียงแค่วิธีคิดตรรกะของตนเองเท่านั้น เมื่อได้ตัดสินใจแล้ว อย่างไรก็ตามมันก็เป็นการตัดสินใจที่หนักหนาเกินกว่าที่จะมีใครรับไหว อย่างไรก็ตามจักรพรรดิอาร์มบายและฟูดอนลาก็ต้องการเหล่าลูกแกะผู้เสียสละ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ฟูดอนลาได้จัดการทุกอย่าง และมอบความหวังให้กับมิเชล กับอนาคตของพวกเขา ในตอนนั้นมิเชลจึงได้พูดว่าจริงเหรอท่านพี่ พอได้ฟังมิเชลถามเช่นนั้นอัลวินจึงได้ตอบว่าใช่มันเป็นเรื่องจริงมิเชล อัลวินได้พยักหน้าให้กับเธอขณะที่เขาได้ปกป้องฟุดาระเสร็จสิ้นแล้วฟุดาระก็ดูผ่อนคลายราวกับว่ากำลังหมดกำลัง ดังนั้นริมุรุจึงได้ตบไหล่ของเขาและพยักหน้าให้กับเขาอย่างมั่นใจ และจากนั้นริมุรุก็ได้หันไปหามิเชลและคนอื่นๆ แล้วก็พูดอย่างตรงไปตรงมา อย่ากังวลไปเลยจะไม่มีอะไรที่เวอร์วังเท่ากับการลงโทษจากสวรรค์ แต่ฉันจะพาผู้ชายคนนี้ไปกับฉันด้วย เพื่อที่เธอจะได้ขึ้นไปนั่งที่นั่งของจักรพรรดิและรวมโลกให้เป็นหนึ่งเดียว นั่นคือสิ่งที่ริมุรุต้องบอกกับคนอื่นๆ เพื่อให้เขาได้นักวิจัยคนใหม่มาและนั่นก็คือความรู้สึกที่แท้จริงของริมุรุเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามปฏิกิริยาของคนอื่นๆมันก็ต่างจากที่ริมุรุได้คาดเอาไว้ คนอื่นๆก็พูดว่า โอ้ ขอมอบอำนาจอธิปไตยให้กับแม่ทัพมิเชล หลังจากที่คนอื่นๆก็กำลังตกใจมิเชลเองก็พูดว่าฉันจะมีค่าพอไหม มิเชลก็ได้ถามกลับมาด้วยความลังเลและริมุรุจึงได้ตอบว่า ฉันเองก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ริมุรุก็สงสัยเช่นกันพร้อมกับคิดว่า สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปในทิศทางนั้นอย่างนั้นเหรอ มิเชลก็เป็นธิดาของจักรพรรดิอาร์มบายซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์ก่อน ดังนั้นเธอควรจะเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปและนั่นก็น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไม่ใช่เหรอ และที่ฉันพูดไปก็เพราะว่าเหตุผลนั้น ปฏิกิริยาของพวกเขามันก็มากเกินไปนะ มันทำให้ฉันแทบจะบ้าคลั่ง บางทีฉันเองก็อาจจะคิดผิด หรือว่าบางทีพวกเขาต้องการให้อัลวินพี่ชายของเธอได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่กันนะ หากว่าเป็นกรณีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาจริงๆนั่นแหละ ที่จะต้องพูดคุยกันเพื่อแก้ปัญหานี้ อย่างแรกเลยการแสดงความคิดเห็นของฉันในเรื่องนี้ จะเป็นการรบกวนรัฐบาลใหม่ของพวกเขาหรือเปล่า และพวกเขาก็กำลังพูดคุยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวฉัน โดยมอบอำนาจอธิปไตยให้กับมิเชล แต่ว่าฉันเองไม่มีอำนาจอะไรแบบนั้นเลยนะ ในขณะที่ริมุรุกำลังงงงวยอยู่นั้น มิเชลจึงได้คุกเข่าพร้อมกับพูดว่า ถ้าอย่างนั้นข้าสาบานว่าจะปกป้องและนำทางโลกใบนี้ที่คุณได้รับการฟื้นฟูอย่างสวยงาม ด้วยร่างกายและจิตวิญญาณของข้า มิเชลได้พูดอย่างนั้นด้วยรอยยิ้มด้วยความมั่นใจสำหรับริมุรุแล้วเขาก็คิดว่าบรรยากาศในตอนนี้มันก็น่าฟินมากๆ แต่เอาเข้าจริงๆแล้ววาดาร่าก็เป็นผู้ที่ฟื้นคืนชีพให้กับโลกใบนี้ และลามันเลก็ได้ให้อำนาจแก่พวกจิตวิญญาณเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมของมันเอาไว้ เธอได้ยืมพลังของริมุรุก็จริง แต่ว่าทั้งสองคนนั้นต่างหากที่เป็นคนลงมือทำ ริมุรุค่อนข้างที่จะแน่ใจว่าเวดาร่าและลามาเลก็จะเกลียดชังตัวเขาที่ขโมยเครดิตไปในตอนนี้ ดังนั้นริมุรุเขาจึงได้รีบเปลี่ยนหัวข้อสนทนาในทันที โชคดีนะ จริงไหม ถ้าฉันจะพาผู้ชายคนนี้ไปด้วยล่ะ ไม่ว่าในกรณีใดริมุรุก็ประสบความสำเร็จในการทิ้งสิ่งนี้เอาไว้ยังข้างหลังอย่างคลุมเครือ และยิ่งไปกว่านั้นริมุรุก็ยังได้รับบุคลากรอันล้ำค่ามาบ้าง ถึงแม้ว่าจะมีความเข้าใจผิดมากกว่า 2-3 อย่าง แต่ริมุรุก็พอใจกับมันแล้ว ทุกอย่างจบลงด้วยดี เนื่องจากเป็นปัญหามากเกินไปริมุรุจึงได้ตัดสินใจว่าไม่จำเป็นที่ต้องชี้แจงความเข้าใจผิดใดๆเลย และจากนั้นริมุรุก็ได้ถูกเชิญตัวเข้าไปในเมือง ซึ่งพวกริมุรุก็ได้พูดถึงประเด็นที่ละเอียดกว่านั้น และริมุรุก็ยังคงสัญญาว่าเขาจะสร้างโรงเรียนสำหรับเด็ก เมื่อทุกอย่างได้คลี่คลายแล้ว และส่งนักเรียนไปฝึกอบรม มิเชลที่ได้รับการแต่งตั้งจากริโมรุให้เป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ก็เห็นด้วยกับแนวคิดของริโมรุอย่างสุดใจและยอมรับทุกอย่าง เนื่องจากพวกเขาก็ต้องการวิธีการติดต่อกับพวกริโมรุด้วยริวจึงได้มอบคริสตัลการสื่อสารให้กับพวกเขาไปหนึ่งลูก ตอนนี้ก็คงจะติดต่อกันได้ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เมื่อโรงเรียนได้เสร็จสิ้นแล้ว และพร้อมที่จะรับรองแขกอย่างพวกริโมรุพวกเขาก็จะส่งข่าวไปบอกริโมรุผ่านจิตัน และเช่นเดียวกัน การเจรจาครั้งแรกของริโมรุกับอีกโลกใบหนึ่งก็ได้ข้อสรุปโดยสันติ และในทางกลับกันจักรพรรดิอาร์มบายก็ยังคงมีชีวิตอยู่ หลังจากได้กลับมายังที่เทมเพสแล้วฟูโดราก็ได้นำสมองที่ถูกแช่แข็งของจักรพรรดิอาร์มบายออกมา และบอกว่าเขาต้องการการวิจัยวิธีการรักษาเพื่อช่วยเหลืออาร์มบายซึ่งป่วยเป็นโรคร้ายแรงฟูโดราก็ได้ช่วยเหลือเขาในสภาพของแอนิเมชันที่ถูกระงับ และยาฟื้นฟูของริโมรุก็รักษาเขาให้หายสนิทได้ในทันที และบอกว่าท่านอาจารย์ชิเอลเองก็เก่งเรื่องยาฟื้นฟูเช่นกัน ปกติแล้วชิเอลจะไม่ช่วยเหลือพวกเขา แต่ถ้ามันเปิดโอกาสให้เธอได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบของโบเมอูสนั่นมันก็เป็นเรื่องราวที่ต่างออกไป ชิเอลไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นด้วยคำพูดอะไรมากมาย แต่ค่อนข้างที่จะชัดเจน นั่นคือสิ่งที่เธอคิด เธอแค่ต้องการที่จะช่วยเหลือบุคคลที่ได้พัฒนาระบบโมบิอุสขึ้นมาเท่านั้น และมันก็จะดีกว่าถ้าริโมโรเขาไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ของชิเอล และวาดาร่าก็พอใจมากหลังจากได้วิ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ลามาริก็เช่นเดียวกัน และยิ่งไปกว่านั้นผู้ริโมโรก็มีผู้ช่วยคนใหม่ที่ยอดเยี่ยมมาอยู่ในทีมวิจัยแล้ว ดูเหมือนว่าเวเลต้าจะต้องทนทุกข์ทรมานมากเช่นกัน แต่เธอได้รับพลังใหม่ที่มากกว่าเพื่อเป็นการชดเชย นอกจากนี้ระบบโมบิอูสจะถูกติดตั้งในตัวของบาเลต้าเมื่อมันได้เสร็จสิ้นการวิเคราะห์ของชิเอลแล้ว และในที่สุดการไปเยือนอีกโลกหนึ่งจึงเป็นความทรงจำที่ดีของทั้ง3คนสำหรับริโมโรแล้วริโมโรก็สามารถรับรู้ข้อมูลการทำงานบางส่วนจากประตูต่างมิติไปสู่อีกโลกหนึ่งได้ และกับเพื่อนจากอารยธรรมใหม่ความเป็นไปได้ที่เพิ่มขึ้น หากว่าคุณดูผลลัพธ์เพียงแค่อย่างเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในการไปเยี่ยมเยือนอีกโลกใบหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ไม่เคยระวังตัวมากเกินไป ดังนั้นนี่ไม่ได้หมายความว่าเวลานี้วานาร่าและคนอื่นๆจะได้รับอนุมัติให้ทำตามที่พวกเขาพอใจอย่างแน่นอน เพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างถึงที่สุด และเช่นนั้นชีวิตของพวกริโมโรก็ดำเนินต่อไป และต่อมาบอกก็ตัดมาฝั่งอีกโลกใบหนึ่งหลังจากที่พวกริโมรุได้จากไปแล้วเหล่าคนรุ่นหลังได้ตั้งชื่อวันที่ริโมรุได้ไปเยือนว่าวันแห่งการฟื้นฟูชาชาผู้อาศัยอยู่ที่นั่นเธอได้เห็นแล้วการมีอยู่อย่างท่วมท้นนั่น สิ่งมีชีวิตที่เป็นเหมือนกับเทพเจ้าในตำนานและเป็นตำนานอย่างถึงที่สุดมังกรชาชาจึงได้คิดในใจว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นมังกรวายุจริงๆเหรอ ร่างกายของเขาได้สั่นสะท้านด้วยความตกใจและความหวาดกลัวและสงสัยในตัวของวาดาร่า มังกรมาได้คำรามเพียงแค่ครั้งเดียวหมู่เมฆก็ได้ปลิวหายไปและแสงแดดจึงได้สาดส่องลงมายังพวกเขามังกรดำตัวนั้นเพียงแค่กระพือปีกของมันเท่านั้นและพายุทอร์นาโดจึงได้ปะทุขึ้นมาและได้เรียกเมฆฟ้าคะนองออกมา ศูนย์รวมแห่งความเหนือธรรมชาติเขาเป็นบุคคลที่คู่ควรกับชื่อนั้นมากณตอนนี้ชาชาเต็มไปด้วยความโศกเมื่อเธอได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าสีครามแล้วเธอได้พึมพำออกมาว่า มังกรผู้ยิ่งใหญ่ข้าได้เย่อหยิ่งอย่างมาก ชาชาก็สามารถจำทัศนคติของเธอได้จนถึงตอนนี้ขณะที่เธอได้พึมพำด้วยความละอายใจต่อวาดาร่าและในตอนนั้นเสียงคำพูดของวาดาร่าจะได้ลอยเข้ามาในหัวของเธอยะฮ่าฮ่าเธอแข็งแรงเหมือนเคยนะชาชา เสียงของวาดาร่าได้ดังก้องอยู่ในหูของเธอผู้ชายที่ไร้ซึ่งความกังวลซึ่งชาชาไม่อาจเกลียดชังเขาได้บัดนี้ดังก้องอยู่ในหูของชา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 ได้พึมพำอย่างมีความโศกชาชาเองก็มองดูเด็กๆที่วิ่งเล่นเข้ามาหาเธอ คามานเองก็อยู่ที่นั่นในอีกด้านหนึ่งและยังมีชามาลินโดและสมาชิกกลุ่มต่อต้านคนอื่นๆด้วยในวันที่สวยงามเช่นนี้มันจะเป็นการกระทำที่ต่อต้านพระเจ้าถ้าหากว่าพวกเขายังคงต่อสู้กันต่อไปนั่นคือสิ่งที่ชาชาได้คิดและในวันนี้เองที่ฝ่ายจักรวรรดิและฝ่ายกลุ่มต่อต้านได้ทำสนธิสัญญาสันติภาพนิรันดร์มันเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์แต่ก็ถูกบดบังอย่างง่ายดายท่ามกลางปาฏิหาริย์ที่เป็นการเกิดใหม่ของโลกใบนี้ และต่อมาก็ตัดไปหาจักรพรรดิองค์ใหม่มิเชล ไม่มีคำพูดใดๆในสายตาที่จ้องมองไปที่บุคคลนั้นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่สั่นคลอนได้ได้กลายเป็นส่วนรวมของความสวยงามและแล้วถ้อยคำอันยิ่งใหญ่ก็ได้ก่อตัวขึ้นโลกใบนี้ได้รับความช่วยเหลือและในฐานะบุคคลที่ได้รับฝากฝังหน้าที่ให้รวมโลกเป็นหนึ่งเดียวมิเชลก็จะให้คำมั่นสัญญาฉันจะนำพามวลมนุษย์ไม่ให้ก่อมลพิษต่อโลกใบนี้อีกครั้ง และหน้าที่นี้จะส่งต่อไปยังจักรพรรดิรุ่นต่อไปในอนาคตและในที่สุดตำนานจึงได้กล่าวขานกันว่าส่วนรวมของความสวยงามได้นำพามังกรและหญิงสาวไปกับเขาด้วย และจากนั้นราชอาณาจักรจึงได้โอ้อวดความเจริญรุ่งเรืองราวกับว่าจะพิสูจน์ความถูกต้อง ของลัทธิอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวรรดิดังนั้นจักรพรรดิในอนาคตจึงได้ประกาศว่าพวกเขาได้รับเรียกจากพระเจ้าให้เป็นผู้นำของโลกใบนี้ แต่อย่างไรก็ตาม หากพระเจ้าได้ตัดสินว่าการกระทำของจักรพรรดินั้นไม่สมเหตุสมผล ความเจริญรุ่งเรืองของโลกใบนี้ก็จะหายไปอีกครั้งราวกับว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน ถ้อยคำเหล่านี้ได้ถูกจารึกเอาไว้ในศิลาประวัติศาสตร์ ดังนั้นเครือญาติของเหล่าราชวงศ์จึงได้เคารพต่อพระเจ้า และอุทิศร่างกายและจิตวิญญาณของตน เพื่อทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จ ซึ่งมันก็เป็นการปกครองโลกใบนี้อำนาจอธิปไตยที่พระเจ้าได้มอบให้นี้หลังจากวันแห่งการเกิดใหม่ มันได้กลายเป็นประเพณีที่ไม่สิ้นสุดและเป็นหน้าที่ของราชวงศ์และนั่นก็คือที่มาของตำนาน แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับริมุรุอีกต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า